สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ และตอนนี้คุณอยู่กับผมจารย์เจ Maser Gamer คนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่น Dead by Daylight ในตัว Oni นั่นเองนะครับ คือ skin มาใหม่ครับ skin คือดูดิ อาจารย์โกโจชัดๆ โอ้โห ไม่เชื่อนี่ขึ้นรูปเลย เนี่ย ดูยังไงก็อาจารย์โกโจนะครับ มีปิดตรงปิดตาแล้วก็ผมสีขาวไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงนะครับผม และสำหรับวันนี้เนี่ยก็ skin มาใหม่ผมก็จัดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ราคาของ skin นี้จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย บาทนั่นเองนะครับ ผมชอบที่ดาบมันแบบดาบมันมีเหมือนอักขระมียันแล้วก็แบบเหมือนมีไฟขึ้นมาด้วยนะครับผม แล้วก็บนหัวมันก็มีความน่ารักตรงที่มีเทียนอ่ะแล้วก็แบบเหมือนมีควันขึ้น เทียนกำลังติดไฟแล้วมีควันขึ้น คือผมเห็น skin นี้แบบตอนแรกปุ๊บผมบอกน้องๆใน stream เลยนะว่าเฮ้ยโอ้โห skin มันต้องมีอ่ะของมันต้องมีนะฮะแล้วดูตอนมันแปลงร่างนะนี่จากหัวสีขาวๆครับกลายเป็นแบบหัวแดง หัวแดงออกสีเหลืองๆอารมณ์แบบซูเปอร์ไซย่าครับผมโคตรตึงโคตรตึงโคตรอันตรายนะครับผมสำหรับเซต perk ในวันนี้เนี่ยก็ผมจะเอากั้นหน้าต่างไปแน่นอนนะครับแล้วก็เอาตีแล้วทำให้ติดเลือดท่วมนะครับติดกระดูกหักทำให้เขาฮิวกันช้านะครับแล้วอันที่สามนะครับอันนี้คือผมไปเห็นมานะฮะคือผมโดนดักนั่นแหละตอนที่ผม stream อยู่แล้วทีนี้เนี่ยมันเอาเซตสองอันนี้มา combo กันครับน่าสนใจมากๆนะครับผมก็คือ perk อันที่สามเนี่ยเป็น perk ของซาดาโกะนะครับเวลาที่เราปั่นไฟถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมมันจะมี skill check ขึ้นมาแบบรัวๆแบบปั๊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 บรัวๆเลยนะครับเราต้องกดให้ทันนะครับผมถ้าเกิดเรากดแล้วเราพลาดมาเนี่ยมันจะทำให้เครื่องนั้นถูกล็อกเอาไว้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ Tinkerer นะครับ perk นี้ไว้ combo กับ perk นี้ครับคือ perk นี้เนี่ยถ้าเกิดมันมีการปั่นไฟถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ปุ๊บเราจะแจ้งเตือนครับเราจะได้รับการแจ้งเตือนแล้วก็มัน combo กับ Oni ได้ใช่ไหมถามว่าสอง perk นี้มัน combo ยังไงใช่ไหมพอตอนที่มันปั่นถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ปุ๊บเราจะไม่มีเสียงหัวใจครับแล้วเราเนี่ยจะเปิด ulti ไปแล้วก็ไปไล่ทุบคนที่กำลังปั่นไฟอยู่ได้ถามว่าเซอร์มันจะแบบมันจะไม่วิ่งหนีมันจะมันจะวิ่งหนีไม่ได้ครับเพราะว่า perk นี้จะทำงานครับก็คือ skill check มันจะขึ้นเรื่อยๆนะถ้าเกิดมันวิ่งหนีปุ๊บเครื่องจะระเบิดพอเครื่องจะระเบิดปุ๊บเนี่ยเครื่องจะถูกล็อกนั่นเองนะครับผมแล้วยิ่งกับเราไม่มีเสียงหัวใจครับทำให้แบบเราสามารถพุ่งไปซัดคนที่กำลังปั่นไฟได้แบบฟรีๆเลยนะครับผมแล้วก็ add-on ที่ผมเอาไปเนี่ยก็คือทำให้เวลา ulti ของเราเพิ่มนานขึ้นอีกสิบวินั่นเองนะครับผมแล้วก็เศษไม้จากตัวเรือนะครับอันนี้ก็ทำให้เลือดออกเยอะขึ้นนั่นเองนะเวลาที่เราตีเซอร์นะครับโอเคจะเป็นยังไงจะเฟี้ยวแค่ไหนจะเจอเหตุการณ์อะไรเหนือธรรมชาติหรือเปล่าในเกมเดี๋ยวเราไปรอดูกันดีกว่านะครับ let's go โอ้โหหลุมหายใจไม่ออกผมว่าโอเคนะด่านนี้ไม่แย่เลยครับน้องๆมา เดี๋ยวเจอเซต combo ของผมว่ามันจะตึงแค่ไหน Hi let's go ผมมีความรู้สึกว่าเซอร์น่าจะเกิดฝั่งนู้นแน่นอนนะฮะ ฝั่งนี้เราเกิดแบบตรงกลางล่างเลยครับผม โอ้โห เพราะว่าผมเจอนะ ซึม ยังไงก็ใช่แน่นอนครับผมเมื่อกี้คอเด็ด คอเด็ด คอเด็ดจุกสไตล์อะไร สไตล์อะไรถ้าหมาเยี่ยวหรือเปล่าจุกสไตล์หมาเยี่ยว วิถ้าเกิดผมมีอันนี้นะถ้าผมมี skill นะผมไหลต่อเลยนะเมื่อกี้ เสียดายครับผมไม่มี skill แต่ว่าเครื่องนั้นก็ใกล้เสร็จไม่เป็นไรนะเราปล่อยฝั่งนี้เสร็จได้ครับผมเราคุมแค่ประมาณฝั่งนู้นได้ วิ ulti ผมไม่มีเสียดายว่ะ วิ่งออกสายไปคนหนึ่งผมว่าเขาอยู่มากกว่าหนึ่งคนแน่นอนและผมว่าผมเจอแล้วไง เจอแน่นอนไม่อิงนิยายไม่ขายเพื่อน และเปิด ulti เลยครับผมเป็นมังกรทางยานฟ้า ออกลายนี้ ซึม ซึมไปแล้วหนึ่ง ไหลต่อดิครับ ผมว่าเหมือนผมเห็นเอด้าด้วยนะแถวเนี้ย นั่นไงรอยเท้า เหมือนเห็นรอยเท้านะน้องๆโถ่เว้ยหาไม่เจอ หุยแนนซี่สะบัดทำไมแนนซี่โอ้โห เอาไปไหนเหรอ ฮึม แนนซี่อย่าสะบัดดีนะจริงอะ เอาไม้แตกไปก่อนหนึ่งทีโถ่เว้ยมันลุกขึ้นมากันแล้ว เสียระบบเลยอุ้ยเมื่อผมหาไม่เจอดิจังหวะไหล ไม่เป็นไรครับผมจังหวะไหลหาไม่เจอก็ ที่ก็ที่เธอเลยละกันมาปั่นไฟต่อไงเราห้าวไง เหมือนมีคนอยู่ข้างแต่ว่าพลาดไปนะครับผม มีคนมีคนปั่นนะเมื่อกี้ผมได้ยินเสียง ได้ยินเสียงแน่นอนเมื่อกี้ มันอยู่ไหนอะ เฮ้ยเดี๋ยว โอเคไอ้เชี่ยดนตรีมันขึ้นเมื่อกี้ผมก็งงเว้ยแบบเสียงมันอยู่ไหนวะ อ่ามีคนเจ็บ เมื่อกี้เขาน่าจะฮิวกันอยู่แถวนี้นะฮะ เพราะว่าเขามาช่วยกันเมื่อกี้ ผมอยากใช้ combo อะ ไม่มีแบบเครื่องไหนปั่นเครื่องเครื่องปั่นไฟเครื่องไหนจะเสร็จเหรอผมอยากใช้ combo อะ มีบูน บูนเก็บรอยเท้าเหรอ กระโดดข้ามไปเลยนะฮะไปไวเลย อาจจะต้องเปไม้ตรงนี้เปล่า โอเควิ่งมาทางนี้ครับผม ตอนนี้ผมกำลังรอสัญญาณนะฮะ perk Tinkerer ของผมอยู่ หลอกซ้ายหลอกขวาหลอกหน้าหลอกหลัง Tinkerer ยังไม่ทำงานนะผมจะยังไม่ใช้ skill จนกว่า Tinkerer ผมจะทำงาน โอเคตรงนี้มีเลือดเยอะครับเราจะจดจำเอาไว้นะครับผมน้องๆ กระทืบแรงเราไม่ต้องมี โอเค เครื่องนี้ก็มีคนปั่นเหมือนกัน แต่เราจะยังไม่ใช้ครับสกง skill เราจะเก็บไว้ใช้ combo กับ Tinkerer ของเรา คอเด็ดอยู่ตรงนี้ครับคอเด็ดจะตายแล้วนะ อยู่นี้ นี่แกไม่หนีเลยแกวิ่งมาหาฉันเลยอย่างนั้นเหรอไปไม้ล่วงหน้าไปเลยอย่างนั้นเหรอเพื่อน ไปไม้ล่วงหน้าห้าวินาทีแล้วเราก็เข้าข้ามหน้าต่างเพื่อล็อกหน้าต่างไว้ก่อนนะฮะ ก็มันคนเรามันก็พลาดกันได้เสมอนะฮะ คนเรามันก็พลาดกันได้เสมอมันจะกระโดดแต่มันตกบ้านไง
มึงหันกล้องอ่ะเวลามึงหันมึงหันตรงไฟฉายกูด้วย นั่นนั่นอุ้ยตะลือไอโอมโอมเข้ามาด่วนเลยตะลือตกบ้าน
น้องคอเด็ดตกบ้านตึงๆ รอ skill วะเนี่ยเมื่อไหร่มันจะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วน้องๆเครื่องนู้นโอเคตอนนี้เขากำลังตั้งใจกด skill check อยู่แน่นอนแล้วผมไปเลยไง ไปเลยไง ตั้งใจกด skill check ใช่เปล่า วู้ฮู้มาแล้วจ้า มันจะปล่อยมือไม่ได้ครับผมมันจะปล่อยมือไม่ได้ครับผมถ้าปล่อยมือเครื่องเฮ้ยจะ เอาแล้ว เอาแล้วไงเอาแล้วไงปั่นไฟเพลินๆไงน้องลูน่าจังไปเลยจ้าน้องลูน่าจัง เครื่องนี้เกือบเสร็จแล้วเป็นไง combo ของเราโดนตีแน่นอนครับกว่าเราจะมาถึงตัวเนี่ยโดน เอาเครื่องนั้นล็อกครับผม กระทืบเครื่อง อันโดนเต็มๆครับที่หน้าเลยแต่ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรนะเราอยู่ตรงนี้อยู่เรายังไม่ได้ไปไหน ผมคิดว่านะผมจะลองไปตรงนู้นดูนะครับคิดว่าเขาน่าจะฮิว โอเค ก้าวข้ามความเจ็บปวดและรวดร้าว มันเป็นการบีบบังคับให้เขาใช้ไม้ตรงนี้นะฮะ เห็นปะถ้าเกิดเรามีกั้นหน้าต่างอ่ะมันจะเป็นการบีบบังคับอีกฝ่ายหนึ่งได้ดีมากๆเลยฮะ เอ้าเราเอาเครื่องนั้นเสร็จเลยเหรอ โอ้จานจานลงทุนเกินจาน มีคนกำลังไปครับแล้วเขาเจ็บอยู่ด้วยครับผมและคนคนนั้นก็คือ น้อง โอ้เลือกมุมด้วยน้องจิ๋ว สวัสดีครับจะไปไหนครับเบบี สวัสดีครับผมคนนี้ไม่น่าจะมี สามเปอร์เซ็นต์ นะ อุ้ยเขาวิ่งไวมากเลยอะผมว่าเขาน่าจะมี สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอเคขอเก็บเลือดก่อน ถ้าเรามีอันติเนี่ยเรายังชิลได้อยู่ครับ คิดว่าน่าจะวิ่ง มาแถวตรงนี้แน่นอนนะครับผม อันติเลย น่าจะอยู่บนนี้แหละเนี่ยเนี่ยน่าอยู่บนเนินเนี่ย ไปไหนแล้วอะ โอ้ยวิ่งฉี่เอ้ยมันวิ่งอ๋อมันวิ่งกระโดดลงลงเนินไปแน่นอนฮะ มันก็จะเกินไปเธอ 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 อุ้ยเครื่องนู้นจะเสร็จแล้ว แล้วผมไหลต่อไงตอนนี้เขาตั้งใจกด skill check อยู่แน่นอน ตั้งใจกด skill check ก็ต้องโดนไปก่อนหนึ่งทีแล้วคนสุดท้ายไง คนสุดท้ายไง คนสุดท้ายมันวนอยู่ตรงนี้แล้ว skill ผมหมด skill ผมหมดแล้วผมเก็บเลือดก่อน โอเค เก็บเลือดชิวๆ ก้าวข้ามความเจ็บปวด ก้าวข้ามความเจ็บปวดแล้วรวดร้าว ยังไงครับคนสุดท้าย อุ้ยเขาใช้ สามเปอร์เซ็นต์ ได้คุ้มมากเลยว่ะเขาวิ่งแบบวิ่งไวมากเลยนะคนเนี้ย ถ้ามี สามเปอร์เซ็นต์ อ่ะน้องๆควรรู้ไว้นะว่าเราควรจะตีใครเราควรจะตีคนที่ล้มนะฮะ ไหนวะ โอเค เฮ้ย เฮ้ยมันไม่หลงฟงหลงไฟอะไรเลยเหรอ ไอ้นี่ตึงเกิน เฮ้ย มันไม่หลงไฟมัน เชี่ย เฮ้ยมึงไม่หลงไฟเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย มันไม่หลงไฟผมเลยไอ้เชี่ยคนนี้ของจริง <laughs> คนนี้ของจริงวิ่งไม่หลงไฟเลยเหรอเกินไปเธอ เธอเกินไปเธอวิ่งเร็วด้วยประเด็นน่ะ มึง สามเปอร์เซ็นต์ จริง สามเปอร์เซ็นต์ ปลอมมาน่ะ เฮ้ย กูตามไม่ทัน กูตามไม่ทัน เฮ้ยใช่ปะเนี่ย <laughs> น้องๆ ผมว่าผมเจอยอดมนุษย์อุลตร้าแมนแล้ว เชี่ย เชี่ยมันไม่หลงไฟเลยโอ้โห เฮ้ย <laughs> ใช่ยังไงก็ใช่ครับคนนี้ มันวิ่งแบบ มันวิ่งแบบเก็บลายเวอร์เกินอ่ะเนี่ยคนปกติมันอย่างนี้ครับมันจะ มันไม่มีทางที่จะทำอย่างนั้นได้น้องนึกออกป่ะ เฮ้ย ไอคนนี้มันไม่ปกติแน่นอนฮะ เชี่ย ของจริง เห็นกูทุกการเคลื่อนไหวเลยครับน้องๆ เฮ้ย หลอกไฟแม่งไงก็ไม่ได้ผล ว่า เฮ้ย แม่งเกินไป เฮ้ย <laughs> มามึงมาดิมึงมาดิปอเหรอมาดิ มาดิ โอ้โหมึงเกินไป มึงอยู่ยาวเลย หลอกไฟไม่ได้ผลเลยฮะ มันเอาไฟฉายมาด้วยนะมันไม่ได้คุณอะไรมา ลบออร่าด้วยนะ โอ้โห โปเหรอไอ้หนุ่มครับโปเหรอ กูจู่ๆไคเซน รู้จักเดี๋ยวรู้จักเก่งมากเหรอเราอะมาจากประเทศไหนวะเนี่ยโอ้โห คนนี้ครับผมจิววาเลนไทน์ครับ โอ้โหหลอกไฟยังไงแม่งก็ไม่หลงฮะ มึงเวอร์ไป คือมึงเวอร์ไปบางทีอะ ไม่ยังไงมึงคนแค่ปกติอะยังไงมึงก็ไม่รอดฮะ โปเหรอโปเหรอฮะปวดกรอบเก่งเราอะเปิดกรอบเก่งกูเปิดอันติด้วยใครมาช่วยมึงตายห่าแค่นั้นมาดิ มาดิ มาดิ ดึงหลังไม่ได้แล้วไงโฟก็ไม่เท่าไหร่ว่ะโอ้โหแม่งแบบวิ่งรู้ตำแหน่งผมหมดว่าผมอยู่ตรงไหนในโลกใบนี้โอ้โหเจอของดีเข้าให้แล้วไง เกินไป โอ้โห คือไอ้ตรงเม็ดทึบอะโอ้โหคือมันวนผมเสียหลักเลย มันเอาหลุมเกิดมาด้วยอะเนี่ยหลุมเกิดในกระท่อมฆาตกรครับเราอยู่แค่บ้านเล็กพอไม่ลองไม่ต้องไปไกลหรอกเดี๋ยวมันก็มา โอ้โห ยอดมนุษย์อุลตร้าแมน หลอกไฟยังไงก็ไม่ได้ผลกับคนอย่างเธอ หลอกไฟไปเหอะแม่งยืนเฉยๆแม่งยืนแบบเห็นกรอบไงอืม ยืนมองกรอบตึงๆไง แล้วผมรอปิดหลุมตึงๆเลยครับผม โอ้เหมือนเก่ง เหมือนเก่งครับมันยังไม่ออกเลยนะไอจิวมันยังไม่ออกเลยนะเนี่ยผมว่าคนนี้แน่นอนครับหลุมมันจะเกิดตรงนี้นะ โอเค เรามาดูประตูกันดีกว่าครับประตูอยู่โอเคอยู่ฝั่งข้างบนหมดเลยเนาะไปเลยครับ ไหลไปครับผม เอาดีโปรแล้วไงจารย์เจก็ว่าเคยงั้นใช่ไหมน้องๆ โปรมันก็แค่เป็ดว่ะอืม โปรมันก็แค่เป็ด มันไม่ใช่อะไรที่ตึง อีกคนนึงก็ออกไปเหอะนะฮะถ้าเกิดมันเอากุญแจมาโชคดีได้กุญแจก็ออกไปเลย ผมผมฆ่าโปรได้ผม ผมโอเคละ คือแม่งวิ่งไวไม่เท่าไหร่นะแม่งเปิดกรอบมองกูด้วยโอ้โห หลอกฟงหลอกไฟไปเหอะหลอกเป็นไอ้โง่คนนึงอ่ะอืม เหมือนแบบมันยืนดูเราว่าแบบเอ๊ะเราทำอะไรอ่ะอะเราเห็นนะว่านายเดินไปทางไหนเนี่ย อืม มึงก็เป็นแค่ไอ้โง่คนหนึ่งที่แบบหลอกไฟไปหลอกไฟมา <laughs> โอเคครับประตูอยู่ใกล้กันด้วยครับผมผมยืนเฝ้าประตูก็ชิลแล้วรอบนี้ ชิลชิลชิล ชิลชิลเลยการันตีค่าสี่แน่นอน โดยที่เรายืมมือ Entity เป็นคนฆ่านะฮะโดยที่เราไม่ต้องไปเชือดเอง เอ้ยผมว่าผมเจอแล้วว่ะเมื่อกี้ นั่นไง ไม่ไหวก็ต้องมองเอ้ยโอ้โหมันเอา sprint มาไงมันนักจะ sprint burst ใส่หน้าผมไง ก็มาดิ ก็มาดิ นี่ไงถือกล่องพยาบาลวิ่งไปแบบไร้จุดหมายไปไอ้หนุ่ม เออ โอ้ยเลือดไอ้ไอ้นั่นแบบเลือดไอ้จิวแบบคือเต็ม map ไปหมดอ่ะมีแต่เลือดแม่งคนเดียวนะทั้งเกม แปลงร่างเป็นมังกือทะยานฟ้าอ้าววิ่งทับหลุมไปแล้วหนึ่ง นี่คนที่มันหลอกไฟได้จะเป็นอย่างนี้ นะฮะ หลอกไฟได้มันก็จะข้ามหน้าต่างดักได้แต่ไอคนเมื่อกี้เราใช้ไม่ได้กับมันเลยนะครับผมรู้ตำแหน่งกูหมด รู้ตำแหน่งหมดว่าอยู่ตรงไหนหลอกไฟมายังไง แล้วแบบมันจู๊แบบเมตรทึบอะเมตรทึบคือมันมองไม่เห็นตัวเรานะผมบอกเลยเนี่ยไอเมตรทึบคือมันไม่คือมันไม่เหมือนกับไอด่านฟาร์มโคฟาร์มโควิวอะไรเนี่ยนะคือมันแบบมันมองไม่เห็นเลยอะเนี่ยหลอกไปหลอกมาแม่งยืนแบบ ยืนอยู่ตรงเนี้ยเออมึงหลอกไปดิกูยืนรอตรงเนี้ยผมก็หลอกไฟไปหลอกไฟมาคือแบบมึงเกินไป อย่าคิดว่าคนเขาดูไม่ออกนะไอ้หนุ่มมาจากประเทศไหนเนี่ย เออดูพี่ด้วยจูจูไคเซน อืมอาจารย์โกโจนะโทษทีจะมาหลอกใครก็ได้หลอกอาจารย์ไม่ได้หรอกนะจ๊ะ ไอ้นี่แน่นอนครับผมคือถ้าเกิดมันเอากุญแจมาแล้วแบบมันอ่านออร่าเราอย่างไอ้คอเด็ดเนี่ยโอเคอันเนี้ยเรายังพอละไว้ในฐานที่เข้าใจได้นะแต่ไอ้นี่คือ สามเปอร์เซ็นต์ ผมว่าไม่ใช่ สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำอ่ะที่มันวิ่งอ่ะผมว่าอาจจะมี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือน perk Hope อ่ะโอ้โหเอาไฟฉายมาทำซ่าเซตด่านมาด้วยไงกะล่อเต็มที่แหละก็แล้วไงอ่ะครับผมคือผมไม่ได้แบบว่าว่ามั่วๆนะว่าแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่แม่ง hack แน่นอนนะฮะคือถ้าเกิดเขาถือถือกุญแจเนี่ยโอเคผมจะผมจะเชื่อใจในตัวเขาได้ครับแต่ว่าอันนี้คือไฟฉายแล้วแบบหลอกไฟคือไม่ว่าเราจะดักทางไหนมันแบบมันจุ๊บแบบเราตามหลังมันไม่เห็นเลยอ่ะเออมันจุ๊บแบบมันไม่ต้องรอคือปกติน้องๆนึกออกไหมว่าใน maze บาง maze อะต่อให้ sur มันจะมอง killer เก่งแค่ไหนมันก็ต้องมีจังหวะที่หยุดมองนิดนึงอ่ะแล้วเราจะเห็นตัวมันใช่ไหมแต่คนนี้คือจุ๊บแบบโอ้โหกูมองไม่เห็นหลังเลยครับผมก็ใครเจอก็ระวังไว้นะครับคนนี้ดูโปรไฟล์ไม่ได้มาจากเครื่อง Xbox นะครับไม่รู้ว่ามาจากแพลตฟอร์มอื่นหรือเปล่านะครับผมก็ระวังไอ้นี่เข้าไว้นะครับเล่นจิววาเลนไทน์ใส่เสื้อเปิดข้างหน้าเมื่อกี้นะฮะโอ้โหแต่โทษทีพี่อาจารย์จูจูไคเซนครับกระโดดไปก่อนนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาทุกคนไปเพียงนี้ก่อนนะครับเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ see you ครับผม